หนูชอบอาหวังมากกว่าหลอกง่ายดีไม่ได้แตะตัวแต่เสียเงินค่าชาบูค่าเน็ตค่ารถค่าดูหนังให้หนูเป็นหมื่นแล้วหนูก็ให้ความหวังไปเรื่อยๆโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆเคสเนี้ยครูตี๋จะบอกให้นะ อย่า bias หรืออย่าโทษอคติฝั่งไหนทั้งสิ้นนะ ผู้ชายที่เป็นอาหวังในเคสแบบนี้เราโดนกันเยอะไม่ใช่แค่เคสนี้เป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเคสแม่งโดนอย่างนี้แต่ลูกศิษย์ครูตี๋และที่จะเข้าไปอยู่ในช่องแม่งก็โดนมาแบบนี้ทั้งนั้นแต่ต้องบอกงี้ เราในฐานะผู้ชาย ไม่ใช่เราดิในฐานะผู้ชาย มีสิทธิ์ทันทีไหมที่จะไม่เปย์ไม่จ่ายทันทีเมื่อผู้หญิงไม่ให้เซ็กไม่ให้ไปต่อมีสิทธิ์ไหมผู้หญิงมีสิทธิ์มาบีบบังคับเราได้ไหมจากร่างกายของเธอไม่ได้ เราจ่ายเองถูกไหม จงรับผิดชอบการตัดสินใจตัวเองไม่ใช่ไปโทษผู้หญิง นี่สำหรับข้อแรกเป็นอาหวังจงโทษตัวเอง ว่าเราจ่ายง่ายจนเกินไป เข้าใจตรงนี้นะ อ่ะทีนี้มาต่อ อ่ะเกี่ยวกับเรื่องการหลอกใช้หรืออะไรพวกอาหวังพวกเนี้ยถ้าในฝั่งผู้ชายหลอกใช้อาหวังก็คือเราใช้ผู้หญิงเสร็จแล้วซ้อมเสร็จแล้วไม่เอาแล้วเบื่อไอ้นี่แล้วให้พวกอาหวังเราจบผู้หญิงจะได้ไม่ต้องมา จิเจาะแจ๊ะอะไรกับกูแล้วกูจะไปหาผู้หญิงคนใหม่กูไปไม่ได้แม่งตามติดตามเราบีกูอยู่นั่นแหละให้พวกอาหวังรับจบไปอันนี้ในด้านของผู้ชายอัลฟาแล้วก็เป็นลูกศิษย์ครูตี๋จะใช้เป็นอยู่แล้ว ในด้านผู้หญิงก็คือ ต้องบอกงี้ อาหวังที่จริงอ่ะเขาจะไม่มีความรุนแรงฉะนั้นเราโฟกัสเฉพาะอาหวังแต่ถ้าเกิดว่ามีแววที่จะเจอเป็นผู้ชายแบดที่อาจจะใช้กำลังได้แล้วเราจะไปหลอกใช้เขาพวกนี้ ถอยให้ห่างนะเพราะพวกนี้มันใช้ความรุนแรงทีนี้มาขยี้เฉพาะอาหวังอย่างเดียว เขาต้องการแข่งขันทั้งอาหวังซิมเนี่ยประเภทเดียวกันเขาต้องการแข่งขันด้วยการเปย์เอาใจใช้ความดีเขาถูกสอนมาผิดๆและเขาเลือกความเชื่อนั้นเขาต้องรับผลไป นี่ข้อแรกเพื่อขจัดความรู้สึกผิดในฝั่งผู้หญิงว่าเฮ้ยฉันหลอกผู้ชายฉันจะรู้สึกผิดไหม เราบังคับเขาได้เราไป บังคับเอาทรัพย์สินจากเขาไม่ได้ถูกปะเขาจ่ายให้เราเองแล้วเรามีความสวยพอที่เขาจะแข่งขัน แล้วเราต้องพูดอย่างนี้การแก้รู้สึกผิด ฉันจะเอาผู้ชายเอาเงินจากผู้ชายคนนี้มาใช้เพียงลำพังสร้างตัวเองอ๋อรถคันนี้ก็มาจากผู้ชายคนนี้แบบไม่ใช่ หลายๆคนเปย์พร้อมกันไม่ใช่เงินของใครสักคนหนึ่งเลย เราต้องสำนึกบุญคุณใครไหมไม่ต้องสบายๆให้นึกภาพถึงอะไรนะ ถึง BJ ให้นึกภาพถึง BJ นะทุกคนเปย์ของขวัญมาให้ฉันซื้อรถสักหนึ่งคัน ใครมาอ้างสิทธิ์ในรถใช่ไหมไม่ได้ ซื้อศัลยกรรมความสวยตัวเองมีใครมาอ้างสิทธิ์ในความสวยในชีวิตฉันไหมไม่ได้ ฉันไม่ได้ขอฉันไม่ได้ตกลงอะไรเธอก็เปย์ของขวัญมา มายุ่งอะไรกับฉันแต่ดูแล้วเริ่มมาบังคับเริ่มมาครอบครองเริ่มมาพยายามจะล็อกสถานะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอากูปัดออกพอปัดออกปุ๊บผู้ชายที่เปย์เอาหวังที่เปย์ปุ๊บเฮ้ยไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยซิมที่เปย์ไม่ได้ อย่าไปอะไรเขาเลยเปย์แล้ว ดูนะถูก train เป็นอาหวังและซิมไม่รู้ตัวเหมือนกันนะ เปย์และเขายอมคุยกับฉันก็ยังดีดีกว่าไม่ได้คุยกันเลย เปย์เพื่อคุย ก็แค่คุยอะแล้วเราผิดสัญญาตรงไหน เราไปหลอกอ๋อเปย์มาสิเดี๋ยวครบเท่านี้เดี๋ยวได้เอากันกูไม่ตกลงอย่างนั้นที่มึงเปย์ของมึงเอง เข้าใจไหมพากูไปดูหนังพากูไป ค่าเน็ตค่ารถเติมให้กูหมด แล้วถึงเวลาจะมาอะไรกับกู ใช่ไหม โอเคก็ ให้ความหวังไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งที่เขา ข้อแรกก่อนนะเขาแพ้เงินเขาหมดกับข้อที่สอง เขายอมแพ้เงินไม่หมดหรอกแต่แบบ กับไอ้น้องคนนี้ไม่ได้สักที พอดีมีไอ้น้องนี้เข้ามาสวยน้อยกว่ากันหน่อยไม่เสน่ห์แรงเท่ากันแต่ น่ารักดูแลอบอุ่นฉันดีนะ อ่ะจับคู่คนนี้แล้วก็เลิกเปย์เราไปเอาหวังคนใหม่เชิญแต่ต้องเข้าใจนะอาชีพนี้ หรือเส้นทางนี้ของผู้หญิงจะอยู่ไม่นานนะเพราะความสวยของเราจะอยู่แค่ช่วง ถ้าเกี่ยวกับเรื่องอาหวังในการเปย์เราจะอยู่ช่วงแต่ประมาณ20ไปต้นๆจนถึง30ต้นๆเท่านั้นประมาณ10ปีก็หมดละ นะ มันอยู่ไม่นานเรื่องการเปย์ของผู้ชายเพราะว่าเราเอาหวังพูดตรงๆนะเราเอาหวังเขาต้องการรุ่นละลายซับต้องการความสวยผู้หญิงความเด็กของผู้หญิงถ้าเราไม่ได้มีตรงนั้น เขาก็ไม่เปย์เรา คำถามเดียวเลยที่ครูตี๋จะถาม และเราจะตอบในหัวของตัวเราเองนะสำหรับผู้หญิงที่ฟังข้อนี้อยู่ถ้าอยู่ในวัยที่ครูตี๋กำลังบอกเนี่ย สมมติ22แล้วผู้ชายสัก40มาเปย์เรา คำถามเดียวคือ ถ้าเราบอกว่ามันถ้าเราคิดว่าเรามาตะนะแล้วครูตี๋จะคิดทำไมเขาไม่เปย์คนที่38แล้ววะ ทั้งที่38เมื่อก่อนตอน22ดีไม่ดีแม่งสวยกว่ากูอีกแต่ตอนนี้มันเริ่มแก่เริ่มเหี่ยวใช่พออีกหน่อยเราจะเป็น38และเด็กรุ่นใหม่ที่ตอนนี้มันอายุ10กว่ามันจะขึ้นมา22เอาหวังเหล่านั้นจะแค่เปย์พวก20กว่ามีแค่นี้ เข้าใจตรงนี้ปะเอาหวังถ้าเรามองให้ดีนะพวกเอาหวังอาซิมอ่ะมันไม่ใช่พวกจริงใจหรอกนะ แต่ว่ามัน โอเคเราเข้าใจตรงกันอธิบายแบบชัดเจนไหมตรงนี้มันลึกมากๆแต่เราเข้าใจตรงกันว่าเมื่อไหร่ที่ดีเกินไปเปย์มากเกินไปมันคือความไม่จริงใจ นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้มันมีความอันตรายในตัวของมัน ที่ทำให้สัญชาตญาณของผู้หญิงแบบพวกเรารู้สึกว่าแบบ เชี่ยจับคู่กับพวกนี้ไม่ได้แต่ทำไมไอ้เชี่ยนั้นแม่งขี้ติดกางเกงแต่แม่งแบดเหลือเกินมันมีประโยชน์กับ สัญชาตญาณของฉันเหลือเกินทั้งที่เดี๋ยวแม่งก็ทิ้งกูไปเหมือนกันน่ะ ความแบดมีประโยชน์กว่าเสมอ อ่ะคลิปนี้เท่านี้เดี๋ยวยาวเกินไป